อยากนั่งสมาธิเป็นต้องทำยังไงต้องก็ต้องนั่งสมาธิอะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเรานั่งสมาธิ เรานั่งสมาธิให้เป็นเนี่ยมันคือเรานั่งไปเพื่ออะไรเนาะแล้วเวลาแล้วแบบไหนเราถึงจะเรียกว่าสมาธิใช่ไหมมันต้องมีสติตั้งมั่น การที่เราจะมีสติเนี่ยเราเอาสติมาจับอยู่กับอะไร เวลาเราต้องเราต้องทำความเข้าใจของสติก่อน ไอ้เจ้าตัวเจ้าตัว nature หรือธรรมชาติของสติเนี่ยมันจะจับได้ทีละอย่าง ทีนี้เนี่ยเราอะเวลาที่เรานั่งอยู่เฉยๆเราไม่ได้นั่งสมาธิ เวลาที่เราไม่ได้คิด เวลาที่เราแบบเราคิดอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยสติมันจับทุกอย่างเลย เรามองเห็นสติก็ไปจับ เรามองเห็นเราขยับตัวสติก็ไปจับเนี่ยเนี่ยไอ้นี่มันขยับเนี่ยสติเราก็จับไปจับกับแมวแล้วเห็นปะสติมันจับได้ทีละอย่าง ทีนี้ การที่เราจะทำนั่งสมาธิได้เนี่ยเราก็นั่งแล้วให้เอาสติมาอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะเป็นลมหายใจก็ได้ จะเป็นการยุบพองยุบของของอ่าของท้องเราก็ได้ หรือจะเป็นการขยับปอดก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะดูที่อะไร เราจะดูที่ลมหายใจ เราจะดูที่ลมหายใจเพราะอะไร เวลาที่เรานิ่งเนี่ยเรานั่งเฉยๆใช่ป่ะ เราปิดตาแล้ว เราอยู่ในที่ที่เงียบสงัด เราอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรบกวน ผัสสะเดียวที่มันพอที่จะที่มันพอจะรับรู้ได้คืออะไร คือลมหายใจถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงเอาสติมาอยู่ที่ลมหายใจ อย่างที่เราบอกว่าสติมันจับได้ทีละอย่างใช่ปะขอขยับกล้องหน่อย อ่ะสติมันจับได้ทีละอย่างเนาะพอสติมันจับได้ทีละอย่าง เราเอาสติไปจับอะไร จับกับลมหายใจเข้า และลมหายใจออกใช่ไหมอ่ะลมหายใจเข้าอ่ะพุทจะพุทก็ได้หรือจะรู้เฉยๆก็ได้ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้อย่างเงี้ยจะกำหนดเป็นพุทโธพุทโธก็ได้ หรือจะกำหนดเป็นอะไรก็ได้เหมือนกัน ทีนี้พอสติมันจับใช่ป่ะจังหวะลมหายใจเข้าอ่ะพุท ออกโธ อ่ะเข้าพุท ออกโธเห็นไหมพอสติมันจับอยู่แค่นี้เนี่ยมันจะเหลือแค่อะไร มันจะเหลือแค่ลมหายใจ เมื่อเราหลับตาปุ๊บแล้วเราอยู่กับลมหายใจเนี่ยอ่ะเข้ารู้ออกรู้อย่างเงี้ย สติมันจะจับอยู่แค่นี้ มันจะไม่จับไปที่อื่น โอเคป่ะอ่ะทีนี้พอการที่สติของเราเนี่ยมันไม่ไปจับที่อื่น มันจะอยู่แค่อารมณ์สองอารมณ์ก็คืออารมณ์ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก มันก็จะอยู่แค่พุทโธอ่ะเข้าออกเข้าออกแบบนี้ แปลว่าอะไร เราสโคบสติให้มันมารู้อยู่แค่ลมหายใจเท่านั้น โดยที่ไม่หลุดไปคิดอย่างอื่นอ่าทีนี้ พอสติมันมันอยู่กับกับลมหายใจแล้ว เมื่อมันอยู่อยู่ตั้งมั่น เมื่อมันมีสติที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไร สติสัมปชัญญะถูกปะมันมีสติอย่างต่อเนื่อง เออ ขอโทษไม่ใช่ตั้งมั่น เราเราพุทโธพุทโธอย่างต่อเนื่องเนี่ย เรียกว่าสติสัมปชัญญะ ทีนี้การที่เรานั่งสมาธิแล้วเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างต่อเนื่อง มันจะมันจะเป็นสติสัมปชัญญะเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะนำมาซึ่งการตั้งมั่น ถ้าเราถ้าเราอ่ะมีสติสัมปชัญญะมากพอ มีกำลังของสติมากพอ สติมันจะตั้งมั่น นี่เรียกว่าสมาธิ โอเคไหมพอมันเป็นสมาธิแล้วเนี่ย พอเนี่ยมันมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยก็คือการนั่งสมาธิไง เรานั่งให้เป็นวิธีการนั่งให้เป็นก็คือนั่งแล้วก็รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกอ่ะรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกอ่ะพุท โธอย่างนี้ผัสสะมันจะเหลือแค่ลมหายใจไงใช่ไหมทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะอะไรจนกว่ามันจะเป็นสติสัมปชัญญะก็คือต่อเนื่อง เมื่อต่อเนื่องแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะตั้งมั่นอ่าพอมันตั้งมั่นเนี่ยเรียกว่าสมาธิโอเคไหมอ่าทีนี้เวลาการนั่งสมาธิคืออะไรคือการที่เรานั่งเพื่อให้สติมันตั้งมั่นโอเคไหมพอสติมันตั้งมั่นแล้วเนี่ยพอมันเป็นสัมมาพอมันเป็นสัมมาสมาธิแล้วเนี่ยเราอ่ะก็จะละนิวรณ์ห้าได้โอเคไหมพอเราละนิวรณ์ห้าที่เป็นเครื่องขวางกั้นปัญญาแล้วเนี่ยก็มันก็จะเกิดอะไรเมื่อไม่มีเครื่องขวางกั้นปัญญาปัญญามันถึงจะเกิดขึ้นได้โอเคป่ะเนี่ยคือวิธีการนั่งสมาธิเออ